ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะฮะไป craft Logky จำนวน สอง ตัวนะครับ รวมถึง Ozzy Ozzy จำนวน สอง ตัวด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดสดๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ เกี่ยวกับตัว Logky กับ Ozzy นะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่า เอ้ย เราได้ Logky หรือ Ozzy มาแล้วเนี่ย เราควรจะทำยังไงกับมัน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีวิธีบอกนะครับ บางท่านอาจจะทราบอยู่แล้ว แต่บางท่านอาจจะไม่ทราบว่า เฮ้ย เอาไปลงฟาร์มไหนดี ฟาร์มไหนรายได้ดี ควรจะทำยังไง อ่า เดี๋ยว คลิปนี้จะมีบอกนะครับ ถึงรายละเอียดนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคงจะเห็นนะ ผมตอนนี้เตรียมลูมิมาเยอะเลยนะ เพื่อให้เพียงพอนะครับ กับการ craft ตัว Logky นะครับจำนวน สอง ตัว ตัวละ หกสิบ ลูมินะนะครับ แล้วก็ Ozzy Ozzy นะครับ ตัวละ เก้าสิบ ลูมินะครับ ก็ ถามว่าผมหาเงินมาจากไหน โอ้ทำไมรวดเร็วจังเลยนะครับ อันนี้ผมบอก ไม่ยากฮะครับ ก็ขโมยเงินภรรยามานะครับ ไวที่สุดแล้วเพื่อนๆ เป็นวิธีหาเงินที่ไวมากนะครับ <laughs> แล้วก็เออนะครับ เขาก็บ่นผมมานะ บอกเออเอามาก็ดอย เอามาอะไรก็ดอยมา ผม แหมเถียงกลับเลยนะ ผมเถียงกลับแบบ ยอมไม่ได้เพื่อนๆ ผมบอกต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ มันไม่เรียกว่าดอยนะครับ มันไม่เรียกว่าดอย มันต้องใช้คำศัพท์ให้ถูกต้องนะครับเพื่อนๆ เขาเรียกว่าการรอคอยทางเทคนิคนะฮะเพื่อนๆนะฮะรอหน่อยนะครับ เธอต้องรอหน่อยนะครับ ไม่ใช่ดอยแต่รอคอยทางเทคนิคนะครับ อันนี้ก็เอาเพื่อนๆเอาไปใช้กันได้นะนะครับ โอเคครับ อ่ะมาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไป craft ตัว Logky กับ Ozzy Ozzy กันนะฮะ เมื่อก่อนนี้ผมต้องซื้อของ craft นะเพื่อนๆนะ เพราะว่าผมสามารถไม่สามารถหาเองได้นะครับ อย่าง เมื่อกี้ผมก็ขาดไอตัว Tainted Leaf เนาะ มันต้องไปตีตัว Man Eating Flower ผมก็ จัดอาวุธใหม่เลย ตึ๊บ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 อ่ะไปตีเองได้ กินเลือดเยอะหน่อย อ่าก็หาของเองได้ เราก็ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อนะครับ เพื่อนๆคนไหน แต่ราคาของ craft เดี๋ยวนี้มันก็ไม่แพงนะเพื่อนๆนะ คนไหนสนใจก็ซื้อของ craft ได้ฮะจากตลาดนะครับ Morning Moon Village นะครับ นักล่าซื้อขายไก่หมุน เกมไก่หมุนก็ได้นะครับ ราคา craft สินค้าตอนนี้ไม่แพงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผมสามารถหาได้เองเกือบทั้งหมดแล้ว แต่บางทีหาไม่ทันนะครับ ผมก็มีไปอุดหนุนเหมือนกันนะครับ อ่ะมาครับเพื่อนๆ ผมเป็นสายหินเนาะเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ คือตอนนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนว่าผมเนี่ยนะครับ จะขโมยเงิน <laughs> <laughs> พอจะพอจะขโมยพวกจะขโมยเงินภรรยานะครับ เดือนละหนึ่งครั้งเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะมาลงทุนตรงนี้แหละเพื่อนๆ Ozzy กับ Logky ผมจะจะพยายาม craft นะครับ เพราะว่าเขา restock ทุกวันที่ สิบห้าถูกไหมเพื่อนๆ ผมจะ craft นะครับ เดือนละ สี่ ตัว อ่า เงินลงทุนทั้งหมดประมาณ พันห้าร้อย นะ พันห้าร้อย ตอนนี้นะเพื่อนๆนะ พอดีมัน cup ละ ห้าสิบห้า บาทตอนนี้ก็ประมาณเนี้ยนะครับ พันพันห้าประมาณเนี้ยนะฮะ ก็คิดว่าจะทำอย่างเงี้ยนะครับ จนกว่าเขาบอกว่า logky logky เนี่ยมันจะเลิก restock นะครับ ประมาณกลางปีหน้านะเพื่อนๆนะ มิถุนายน สองห้า อะไรอะสองห้าหกหกนะครับเพื่อนๆ หรือ สองพันสองร้อยยี่สิบสาม ปี สองพันสองร้อยยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน เขาจะเลิก restock นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าจำนวนมันน่าจะได้ที่ละนะครับ ใกล้เต็มหรืออะไรอย่างนี้นะ ส่วนเขาจะมีตัวอื่นมาแทน logky logky เพื่อที่จะทำให้ทำฟาร์ม ยู เอส ดี ที ได้ไหม ผมว่าสุดท้ายมันต้องมีเพื่อนๆ เพราะว่าอนาคตคนเข้ามาเล่นเรื่อยๆไงนะครับ ชุดนี้อาจจะหมดไปนะครับ logky logky หมดไป มันก็ต้องมี เอ็น เอฟ ที ตัวอื่นที่มาทำงานหน้าที่แทนได้ ให้เราเล่นเพิ่ม คนที่เข้ามาใหม่เขาก็จะได้สนุกด้วย ไม่ใช่ว่า logky logky หมดไป เขาไม่มีโอกาสจะเล่นแล้ว เขาจะต้องไปซื้อจากตลาดมือสองที่ราคาสูงเท่านั้น อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นมุมมองผมนะ ว่าเขาต้องหาตัวอื่นมาแทนนะครับ ก็รอดูกันต่อไป โอเคครับ มาครับเพื่อนๆ ช่วยกันลุ้นกับผมหน่อยนะนะครับ ทั้งหมด สี่ ฟองด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามเลือกของที่มันถูกก่อนนะเพื่อนๆ ราคาที่มูลค่ามันต่ำเผื่อเกิด worst case ขึ้นมาเนาะ ต้องเอาไปขายไคลี่ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะได้ราคาที่ดีหน่อยนะครับ อ่ะ พร้อมฟองที่หนึ่งนะครับ ไม่ผิดนะ โอเค ยังเหลืออยู่ สองร้อยห้าสิบ ฟองเพื่อนๆ สายไม้จะไปเร็วหน่อย ผมรู้สึกหมดแล้วมั้ง ไม้หมดหรือยัง เดี๋ยวไปดูกันอันนี้สายหินนะฮะ ตัว Soul Stone นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต้องบอกเลยนะเพื่อนๆว่า Discord ของทาง Crypto Rock นะครับ มีแจก Soul Stone ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่มาแชร์นะครับ ประสบการณ์นะครับ แล้วผมจะสุ่ม ห้า รางวัล ตอนนี้เพิ่งแชร์กันประมาณ สิบ ท่านนะฮะ เพราะฉะนั้นมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ เลยนะ ที่เพื่อนๆจะได้ Soul Stone ไปฟรีๆเลยนะนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็มีแจกนอกจาก Soul Stone มีของ craft หนึ่งชิ้นนะฮะ แล้วก็มีวัตถุติ craft นะฮะ แล้วก็มีใบแดงนะครับ สมุนไพรแดงแจกด้วยนะครับเพื่อนๆ ทั้ง ห้า ท่านเนี่ยจะได้เท่าเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไปแชร์ประสบการณ์กันใน Discord ได้ เดี๋ยว Discord มีลิงก์อยู่ใน Description นะเพื่อนๆ ถ้าสนใจไปแจมกันได้ ตอนนี้ เจ็ดสิบ คนแล้วนะ โอ้ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะมาครับฟองที่สองนะครับเพื่อนๆเสียงยังขึ้นจมูกอยู่เลยนะเพื่อนนะยังติด auto-tune อยู่ต้องขออภัยนะครับ แต่อาการทุกอย่างหายดีค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับยังแบบมีอาการเป็นหวัดบ้างนะครับ อ่าเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะครับแหมเงินยังเท่าเดิมอยู่เลยอ่ะดีจังเลยไม่ใช่นะ <laughs> บั๊ก โอเคนะครับ แป๊บๆหายไปละร้อยยี่สิบลูมิเพื่อนๆเท่าไหร่ อ่าเกือบ สี่ห้าร้อย บาทนะแต่มันคืนทุนได้ไงนะครับมัน stake เสร็จเราคืนทุนนะครับเราเราก็รอไปปล่อยทิ้งไปเลยหนึ่งปีนะครับเพื่อนๆพอเราเอาไปลงฟาร์มใช่ไหมทิ้งไปเลยหนึ่งปีนะครับสุดท้ายก็คือเกมแตกนะฮะไม่ใช่ <laughs> ขอโทษขอโทษแซวเล่นแซวเล่นนะฮะครับก็หนึ่งปีคืนทุนนะครับแล้วเพื่อนๆเอา logky ไปขายได้อีกโอ้ยยิ้มนะครับ อ่ะมาต่อกันที่ Ozzy Ozzy นะฮะผมมีของ craft อยู่สองชิ้นนะฮะก็คือเป็นตัว Rainbow Wheat กับตัว อ่า Dream Lotus นะฮะ Dream Lotus นะ ก็จัดไปครับเพื่อนๆอ่า อ่ะเมื่อกี้บอกเพื่อนๆว่าจะดูของ Ozzy Ozzy หน่อยเนาะ logky logky ว่า มันหมดไปหรือยังนะครับ อ้าวยังทำไม่เสร็จ อันนี้สายหิน สายไม้ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆเหลืออยู่หนึ่งร้อยห้าสิบจากสามร้อยนะ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เนี่ยหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเพื่อนๆนะตั้งแต่ restock เสร็จ สามสี่ ชั่วโมงก็หมดกันแล้วนะครับตอนนี้น่าจะ เรียกว่าคน คน craft เนี่ยมีกันเยอะบางคนผมเห็นว่ามีกันเป็นร้อยๆตัวเลยนะตัว logky logky นะครับผมมีไม่ถึงนะผมมีอยู่น่าจะสิบกว่าตัวอะไรประมาณนี้ครับก็พยายาม craft เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆหาเงินได้เราก็เอามาลงกับตรงนี้นะครับเป็นรายได้เวลาที่เราไม่มีเวลาเล่นเกมนะครับอ่ะต่อครับฟองสุดท้ายเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น Rainbow Wheat นะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดลุ้นกันไปทีละตัวเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไปพาเพื่อนๆไปดูว่าหลังจากสมมุติเพื่อนๆได้ตัว logky หรือ Ozzy มาเนี่ยเพื่อนๆคุณลงฟาร์มไหนก่อนแล้วเป้าหมายจุดประสงค์ของเพื่อนๆคืออะไรอันนี้คือสำคัญนะนะครับ อ่ะนะครับเนี่ยก็เป็นอันนี้ที่มีอันเดียวเลยที่ผมเรียกว่า จัดเต็มนะเพื่อนๆนะจัดเต็มมีตัวแม่พันธุ์อยู่ทั้งหมดโอ้สี่ตัวเลยเหรอผมไปหามาได้ยังไงตั้งสี่ตัวผมก็จำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าน่าจะได้จาก drop อะนะฮะเพราะว่าผมไม่ไปซื้อตลาดมือสองแน่ๆนะครับเพราะว่าราคามันสูงค่อนข้างมากแล้วผมก็ตั้งปณิธานนะอันนี้เป็นส่วนตัวนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ มีแนวทางยังไงก็อันนี้เป็นแนวทางของผมนะ คือผมจะไม่ ซื้อแม่พันธุ์ นะครับหนึ่งนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมเปิดได้อะไรผมก็เอาลง craft เลยเอาเอาลงไป stake เลยนะครับผมผสมพันธุ์ผมก็จะไม่ผสมนะนะครับผมก็จะไม่ผสมพันธุ์เพราะว่าสิ่งที่ได้มาจากไข่เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นระดับ rare นะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่แม่พันธุ์นะเปิดมายังไงก็ไม่มีทางได้แม่พันธุ์นะครับยกเว้นว่าเอาตัวเลขที่มันกลับกันอ่ะที่ผมเคยเล่าแหมเล่านานแล้วเพื่อนๆอาจจะ ไม่ได้ฟังอ่ะ คือมันจะมีการที่สมมุติว่าเลขท้ายสองตัวมันสลับกันอย่างเช่นหนึ่ง สองกับสอง หนึ่งถ้าเราเอามาผสมกันเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดแม่พันธุ์เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up นะเพื่อนๆนะ ซึ่งผมน่ะตอนนั้นมีสองคู่ผมก็เลยคิดว่าผมคงไม่ซวยทั้งสองคู่หรอกอย่างน้อยน่ะมันน่าจะแค่คู่เดียวแหละที่มันจะไป คือมันหายไปเลยนะเพื่อนเพราะว่าถ้าเอาตัวธรรมดากับตัวธรรมดามาผสมกันเนี่ยมันจะหายไปหนึ่งตัวนะแปลว่าอยู่ๆเพื่อนๆเงินหายไปเลยหกสิบลูมินะอยู่ๆเพื่อนๆเงินหายไปเลยนะเก้าสิบลูมินะแล้วดันเป็น Aussie Aussie ด้วยตอนนั้นเออ นะครับก็คือเก้าคับมาแหละ จับสี่ตัวสองคู่สี่ตัวก็คือสองคู่ใช่ไหมเป็นเลขสลับกันทั้งคู่เลยโอ้โหเรียกว่าโชคดีมากผมซื้อ drop มาแบบ แหมมันเป็นเลขสลับพอดีไปเช็คแล้วว่าโอกาสเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up ทั้งคู่เลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพื่อนๆจับผสมกันคู่แรก กลายมาเป็นตัว rare นะครับเงินหายไปแล้วเก้าครับ อีกคู่หนึ่งผสมเสร็จ ครับเพื่อนๆตามนั้นเลยนะคือ แวบเดียวเพื่อนๆเงินผมหายไปสิบแปดครับนะฮะได้มาเป็นตัว rare ทั้งๆที่เปอร์เซ็นต์คือ ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะคนมันจะซวยเพื่อนๆนะครับคือแบบคนมันจะซวยกันห้ามไม่ได้จริงๆผมบอกเลยนะครับเหลือเชื่อแล้วผมก็เลยตั้งปณิธานว่าผมเลิก ยกเว้นว่าผมรวยจริงๆผมมีเงินเหลือจากการที่ผมเนี่ยได้จากการที่ผมฟาร์มผมนั่นผมนี่มีเงินเหลือแล้วอยากจะทำอยากจะผสมพันธุ์หรืออยากจะอะไรเงี้ยเรื่องผสมพันธุ์ก็เหมือนกันผมหยุดแล้วนะ <laughs> ผมผมผสมมาแบบเยอะมากได้ epic มาตัวเดียวนะครับ <laughs> เลยหยุดละหยุดละเรียกว่ามันต้องใช้คือสายป่านต้องยาวเงินต้องหนาแล้วยิ่งถ้าเราไปหัวร้อนนะผมบอกเลยเงินเพื่อนๆไหลเป็นน้ำเลยอะนะครับผมหยุดทุกอย่างตอนนี้ เปิดออกมาได้ลงฟาร์มอย่างเดียวตอนนี้ก่อนนะครับเอาเท่านี้ก่อนแล้วค่อยๆคิด step ถัดไปอ่ามาเปิดกันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดทีละ อ่าทีละตัวนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเป็นคนก็ชอบลุ้นทีละตัวนะครับไม่ชอบแบบ อันนี้พอดีผมถอนออกมาให้เพื่อนๆดู อ่ะมาครับ เอาตัว logky logky ก่อนนะครับ จะเป็นสายไหนนะฮะ โอ้ดูดูดูกลางๆดูกลางๆนะครับเพราะมีเลขหนึ่งติดมานะกับเลขสองซึ่งมันต่ำกว่าสามนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าเอาไปผสมพันธุ์นะ โอกาสที่มันจะได้เป็นลงท้ายด้วยสามสามหรือสองสองเนี่ยสูงมากเพราะว่าระยะห่างของตัวเลข มันน้อยกับตัวแม่พันธุ์นะครับซึ่งผมเนี่ยความจริงมีแม่พันธุ์สายสามอยู่ด้วยนะ ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวอนาคตนะแต่รอไว้ก่อนนะเพราะว่าแต่ละตัวผมเนี่ยมันก็โดนผสมจับผมผสมพันธุ์ไปหลายทีแล้วกันอันนี้แม่พันธุ์สายห้านะฮะ อ้าวส่วนใหญ่ผมเป็นสายห้าหมดเลยเหรอเออเนี่ยมีแม่พันธุ์สายสามเออเพิ่งผสมไปทีเดียว ตัวนี้น่าสนใจเออน่าจับเอาไปผสมกันเพราะว่าสามกับสองเนี่ยถ้าระยะห่างมันน้อยนะเพื่อนตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสเกิดเป็นสาม เฮ้ยน่าลองอ่ะเดี๋ยวอาจจะมีสักคลิปได้มาจัดให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวขอเก็บเงินก่อนนะครับอ่ะมา ไปต่อครับเพื่อนๆ ฟึบ โหตัวนี้แรงตัวนี้แรง โอ้ยตัวนี้ก็สวยเพื่อนๆสี่ห้าสี่สามสี่สามโอ้โหสวยมากสวยมาก นะครับไอตัวเมื่อกี้ผมก็ลืมดูแรงขุดเลยนะนี่ไอตัวนี้เอาไปผสมกับไอตัวเมื่อกี้แม่พันธุ์ของผมได้อีกนะเพราะว่ามันเป็นสายสามไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนมีสายสี่เนี่ยมันก็จะดีมากๆพอดีผมมีสายสามกับสายห้านะครับ ถ้าเอาไปขายคนสายสี่นี่น่าจะได้ราคาอยู่นะนะครับใครมีแม่พันธุ์สายสี่สนใจติดต่อมานะครับแต่อาจจะขายแพงนิดนึงเพราะผมว่าคุณสมบัติตัวนี้นี่น่าจะใช้ได้อยู่นะเดี๋ยวดูแรงขุดมันหน่อยนะครับ โอ้ย สูงนะเพื่อนๆสูงอย่างกับ สูงอย่างกับแม่พันธุ์นะผมบอกเลย ผมว่าอย่าเอาไปผสมพันธุ์ดีที่สุดอะเอาลงขุดเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ต่างกันสิบ สิบ stem นะเพื่อนๆนะ stake power ต่างกันสิบเลยนะเนี่ยพอดีมันเลขหนึ่งมันเยอะไงผมอาจจะเอาตัวนี้ไปผสมนะเพราะว่าเพื่อเพิ่มคุณสมบัติไม่แน่อาจจะได้ตัวแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งเป็นแม่พันธุ์สายสามอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าผมไม่ผสมแล้วนะครับมันดีอยู่แล้วของมันยี่สิบหกผมว่าผมรับได้นะครับน่าจะเอาลงฟาร์มไปได้เลยอ่ะ นะครับ อืมแต่มันก็ยังต่ำกว่าตัวนี้นะยี่สิบแปดเนี่ยตัวนี้ก็โอ้ นะครับสี่ สอง สี่ สี่ ห้าคือยิ่งเลขสูงนะครับตัวค่า stake power มันก็ยิ่งสูงตามนะครับถือว่าผมพอใจทั้งสองตัวนะอ่ะมาต่อกันครับเพื่อนๆ มาลุ้น Ozzy Ozzy ต่อนะฮะ Ozzy นี่ เอาตรงๆนะ Ozzy นี่ทำผม เรียกว่าเจ็บ ผิดหวังมา <laughs> พอสมควรเลยนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับฟองแรกครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ เพราะว่ามากกว่าสอง มีหนึ่งกับสองมาสองตัว สาม สี่ หนึ่ง สาม สี่ สอง นะครับ น่าจะโอเคอยู่ เอาลงฟาร์มได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคุณสมบัติมันนิดนึง อ่า สิบห้า ก็ถือว่าโอเค คือค่า สิบห้า ของ Stake Power ของ K Cup เนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจว่ามันไม่เหมือนกับทาง ยู เอส ดี ที นะเพื่อนๆนะ เห็นค่าต่ำๆอย่างเงี้ย แรงขุดมันก็ใช้ได้นะเพื่อนๆนะ เพราะมันเป็นแรงขุดจาก แอล เค ครับ Stem แอล เค ครับอะไรครับ เหมือนกับเพื่อนๆลง stem ของ ยู เอส ดี ที สิบ stem กับเพื่อนๆลง สิบ stem ของ แอล เค ครับ มันแรงขุดไม่เท่ากันนะเพื่อนๆนะนะครับ แอล เค ครับจะแรงกว่านะครับ ถือว่าโอเค โอเคครับ โอเคนะครับ อ่ะ อีกฟองต่อเลยครับเพื่อนๆแต่ผมบอกเลยว่า Ozzy เนี่ยผมจะหยุดผสมจริงๆนะ ผมใช้งานแต่ละตัวนี่หนักหน่วงมากนะฮะ ไม่ต่ำกว่าสามครั้งอ่ะ แม่พันธุ์ผมอ่ะ <laughs> แต่ผมเคยเห็นของคุณอะไรสักคนนะ ผมจำชื่อไม่ได้ โอ้ยผสมไปสิบหกครั้ง แหม สงสารแม่พันธุ์เหลือเกินนะครับ เหนื่อยน่าดูฮะ อ่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ คือ คือ คืออาจจะแย่ตรงเลขท้ายเนี่ยดันเป็นหนึ่งนะ แต่ใครที่เป็นสายสี่นะ ผมว่าเขาชอบนะ ตัวเนี้ย ถ้าผมจะขายนะ แหม มีมงกุฎด้วยเห็นไหม ห้าสี่สาม ห้าสี่สี่ อย่างเงี้ย แต่โอกาสที่มันจะได้สี่ เออ สี่ มันดิฟกับหนึ่งไปค่อนข้างเยอะอยู่ โอกาสมันก็นะ นะครับ ต้องดูแรงขุดมานิดนึง ผมว่า อืม ผมว่าก็ลงฟาร์มได้เหมือนกันตัวเนี้ยนะ ไม่ ไม่ ไม่น่าจะแบบ เออ น่าเกลียดอะไรมาก เอ๊ะ เดี๋ยวค้างอะ อ้าว เน็ตผมค้าง อ่ะ มาละ มาละ อ่ะ แล้วตัวไหนล่ะทีนี้ อ๋อ ตัวนี้เนาะ ที่มีหมวกมงกุฎใช่ไหม โอ้ย สวยสวยเพื่อนๆ ขนาดตัวเมื่อกี้สิบกว่าใช่ป่ะ เนี่ย สิบห้าเองอะ ตัวนี้ไปยี่สิบสี่แล้วอะ ผมว่าผมพอใจนะ คือพอใจในแง่ที่ว่า อ่า มัน มันเพียงพออะ ผมไม่ได้โลภที่จะต้องไปผสมให้มันเป็น Epic หรือว่าเป็น Legendary อะ เพราะว่าผมว่าค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วสายป่านผมอาจจะยาวไม่ถึงนะครับ เพราะผมจะทำการทดลองนี้มาแล้วนะเพื่อนๆนะ ซึ่งไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยนะครับ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยนะดวงไม่ค่อยมีนะครับอ่ะหลังจากเราได้มาแล้ว logky กับ Ozzy ทีนี้มาดูกันครับเพื่อนๆ ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูอะไรบางอย่างสำหรับคนที่แบบเออเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาใหม่เนาะเพิ่งเคยอาจจะเคยครอบครอง logky หรือ Ozzy ตัวแรกอะไรอย่างเงี้ยจากการ restock ครั้งนี้นะนะครับ เพื่อนๆมาสังเกตดูตรงนี้นะนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะนะครับ มันจะมีฟาร์มที่เป็นฟาร์มพืชผักผลไม้ถูกไหมสี่ประเภทนะครับ ที่เราสามารถ stake ได้ก็คือมะเขือเทศอ่านะครับข้าวโพด cabbage แครอทนะครับอ่า Ozzy Logky ก็เหมือนกันนะแต่จะมีสิ่งที่ต่างกันก็คือเรื่องของน้ำตานะครับกับเรื่องของ bubble นะครับที่แยกออกมาแตกต่างกันไปนะครับ ผมตอบเพื่อนๆตรงนี้ไปเลยว่า return rate หรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเอาของที่ได้จากการ stake เนี่ยไปขายไคลี่นะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเอาไปลงที่ฟาร์มน้ำตา teardrop หรือลงที่ bubble ผมชี้ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยว่ามันต่างกันกี่เท่านะครับ แต่อันนี้ผมต้องขอโทษนะเพื่อนๆนะ พอดีผมดันไปเปิดไอ้นี้เข้าอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า stake power ของผมมันเลยเป็น ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะ แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมว่ามันไม่ได้เห็นผลแบบ significant อะไรมากมายนะเพื่อนๆนะ ผมต้องขอโทษนะ แต่คือเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ดีๆ produce rate ของมันนะ คืออ่ะมันคือ สิบสี่ ใช่ไหม สมมุติว่าผมไปลงฟาร์มผลไม้มันจะเหลือ สิบสาม อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แต่คือ produce rate ของมันคือ สองจุดสามเจ็ด เพื่อนๆจำค่า สองจุดสามเจ็ด crop per day ไว้ดีๆนะ แปลว่า หนึ่ง วันเพื่อนๆจะได้มา สองจุดสาม แปลว่า สี่ วันเพื่อนๆจะได้ หนึ่ง ลูมิ อ่า เพื่อนๆฟังดีนะ สี่ วันประมาณ สี่ถึงห้า วัน อ่า ประมาณเนี้ย สี่ถึงห้า วัน เพื่อนๆจะได้ หนึ่ง ลูมิละ แปลว่าเพื่อนๆก็จะได้เงินมา สี่ บาท สรุปคือมันตกวันละประมาณ หนึ่ง บาทแล้วแหละ เออ ตกวันละประมาณ หนึ่ง บาทนะครับ ทีนี้ถ้าผมเอาตัวเนี้ย อ่า ผมถอนก่อนนะ เดี๋ยวผมจำหน้ามันก่อน สองสองห้าหนึ่งสามสอง สองสองห้าหนึ่งสามสอง นะครับ เนี่ย เดี๋ยวแล้วเราเอาไปลงฟาร์มผลไม้ คือบางทีเพื่อนๆไม่ทราบไง นะ เพื่อนๆเห็นว่า อ้าว ก็ stake power ของ tomato มันสูงนี่ ก็ควรจะไปลง tomato ก็ถูกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแครอทมันสูงนี่ อะไรเงี้ย มันสูงอะไรก็ควรจะเอาไปลงอันนั้นสิ มันไม่ใช่ คือถ้า เออ มัน มันใช่ในแง่ที่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการผลไม้ ต้องการพืชผัก เพื่อเอาไปใช้ craft คิวปิด เอาไปใช้ craft อะไรก็แล้วแต่ craft ไก่ craft อะไร ถูก เพื่อนๆต้องทำแบบนั้นนะครับ แต่มันก็จะได้ผลผลิตที่ช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปขายไคลี่ ผมบอกเลยว่าต้องลง teardrop หรือ bubble นะครับ อ่ะ มาดูกันครับ ตัวนี้ของผมนะ มันเก่งด้านไหน อ่าตัวนี้นะ สองสองห้าหนึ่งสามสอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งมี Stake Power อยู่ที่ สิบสามจุดหก นะเพื่อนๆนะ มันเก่ง Tomato ไป เก่ง Tomato ไปลง Tomato นะครับ ถอนออกมาก่อน เพราะว่าเพื่อนๆ ตอนที่มันแสดงผลน่ะตัวฟาร์ม พืชผักผลไม้มันแสดงเป็นค่า เอ พี อาร์ นะครับ แต่ Bubble กับ Teardrop เนี่ยมันแสดงเป็น เขาเรียกว่าเป็นดอลลาร์ per stake power per year เพื่อนๆ มันต่างกันไง มันก็เลยแบบ ทำให้เพื่อนๆ ชี้เป้าไปที่อย่างนั้น เลยไม่ได้นะครับ ผมต้องใช้คำนี้ ตัวนี้เนาะจะได้ไม่พลาดนะครับ ตัวนี้อ่าสิบสามโอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าลงไปที่ฟาร์ม Tomato เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ per crop per day นะครับ เมื่อกี้ที่เพื่อนๆฟังผมเนาะได้ตังวันละบาทใช่ไหม Ozzy เนี่ยลงทุนไปทั้งหมดเกือบเอ่อเก้าสิบ ลูมิใช่ไหมยังไม่รวมของ craft นะเก้าสิบลูมิก็ เก้า สี่ สาม สิบหก สามร้อยหกสิบ ตีไปสี่ร้อยอะไรเงี้ย นะครับผมก็บอกเลยหนึ่งปีมันคืนทุนจริงๆถูกไหมเพราะว่ามันได้มาวันละบาทไง เออหนึ่งปีคืนทุนผมถามว่าเพื่อนๆเอาเงินสามร้อยกว่าบาทตรงเนี้ยไปฝากแบงก์อ่ะมันคืนทุนไหมอ่ะไม่คืนนะเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆลองคิดดีๆนะนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงก็จริง นะครับแต่อันนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่ลองให้เพื่อนๆลองคิด ดูนะครับอ่ะเพื่อนๆจะเห็นเห็นไหม produce rate มันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้มัน สองจุดสาม กับ สองจุดสี่ นะเพื่อนต่างกันเกือบสองเท่านะนะครับผมบอกเลยว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเปิดอัปเกรดตรงนี้ไม่ได้มีผลอะไรแตกต่างมากมายหรอกนะครับ อ่ะผมตีไปให้ หนึ่งจุดห้า เลยมันก็ยังน้อยกว่านะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสรุปได้นะถ้าเพื่อนๆถือ Ozzy หรือ Logky นะตรงนี้เทคนิคสำหรับมือใหม่ใหม่ๆเลยอะนะครับ อยากได้เงินไว ไปลง Teardrop กับ Bubble นะครับสรุปได้เท่านี้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพรวมกัน ค่อนข้างชัดเจนวันนี้ก็ผมถือว่าก็พอใจครับได้ทั้งตัวดีและตัวกลางๆนะไม่ได้ถือว่าขั้นแย่มากต่ำกว่าสิบอะไรอย่างเงี้ยหรือสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดอะไรอย่างงี้นะเป็นเป็นสิบห้าเป็นอะไรผมก็ถือว่ารับได้โอเคและคงจะยังไม่ผสมพันธุ์นะถ้าจะผสมพันธุ์เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะเพื่อนๆแล้วก็ อาจจะเอาไปลงตามเว็บไซต์เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อันนั้นคนละไอ้นั่นนะโอเคเพื่อนๆก็เดี๋ยวก็ลงที่ Crypto Rock นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะแจ้งเพื่อนๆให้มาดูนะครับ ครับใน Discord ตอนนี้มีการแจ้งนะครับตลอดนะว่ามีคลิปใหม่อะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะใน Facebook ก็มีนะครับเรายังไม่ทิ้งนะทั้ง Facebook ทั้ง Discord นะครับแต่เพียงแต่ Discord เราเป็นช่องทางและ community ที่สามารถร่วม อะไรอ่ะ มันสามารถที่จะร่วมกิจกรรมหรือว่าพูดคุยอะไรกันได้ง่ายขึ้นมากเลยเพื่อนๆอย่างเมื่อคืนเนี่ยผมก็แบบไลฟ์ตอนประมาณ ตีหนึ่งตีสองนะก็มีคุณโดโลเลียนะครับ ก็ ความจริงอะเปิดไมค์คุยกันได้เลยนะนะครับคือมัน ระบบมันพร้อมมากเพื่อนๆนะครับดีมากๆเลยนะฮะแต่พอดีคุณโดโลเลียเขาก็บอกว่าเออเกรงใจผมด้วยมันดึกแล้วอะไรเงี้ยนะฮะครับผมก็ ก็ความจริงก็อยากเออพูดคุยเหมือนกันนะแลกเปลี่ยนทัศนคติมันไวกว่าพิมพ์อ่ะเพื่อนๆแบบบางทีพิมพ์กว่าจะตอบกว่าอะไรนะมันไม่ได้แบบเหมือน meeting อะไรเงี้ยถ้าเราโต้ตอบกันสนทนากันอะไรเงี้ยบางทีมัน ได้ข้อมูลหรือได้แบบเออมุมมองอะไรใหม่ๆมาแชร์กันอะไรเงี้ยเออผมชอบมากนะครับ อย่างที่ผมบอกอ่ะบางทีผมคิดคนเดียวหัวเดียวบางทีมันอาจจะอยู่ในมุมมองที่แคบๆของผมคนเดียวนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ขอบคุณมากๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ